ที่สอนในมหาลัยผิด ทั้งหมดเลยทั้งเงินอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของคุณแต่จริงๆแล้วเนี่ยแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราต้องใช้เงินนะของมันต้องมีไอ้คำคำนี้มันเป็นคำพูดที่เจ๋งนะเงินที่จะเอาเข้ามาในกระเป๋าคุณซึ่งศัตรูตัวฉกาจก็คือรายจ่ายเปลี่ยนจากคำว่าฉันไม่เก่งเป็นคำว่าฉันยังไม่เก่งแปลว่าเราเรียนรู้ได้สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมบี
แล้วก็น้องยูค่ะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นวันพิเศษวันหนึ่งเพราะว่าอันเนี้ยเป็นรายการน้องใหม่ของเราเลยนะคะ ก็คือเป็นคอร์สเรียนนะคะ
ใช่เลยอันนี้คือวิชาหาเงินนะครับก็เป็นความตั้งใจที่เราจะจัดตั้งให้นะครับให้กับลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้มีชีวิตการงานชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับความมั่นคงที่ดีขึ้นรายได้ที่สูงขึ้นนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดจนตายเลยไม่ว่าคุณเกิดมาตั้งแต่นมขวดแรกแพมเพิร์สชิ้นแรกจนถึงงานศพสุดท้ายของคุณเนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมดเลย แต่ว่า unfortunate ก็คือเวลาที่เราหาเงินจริงๆเนี่ยเราจะหาเงินได้ช่วงตั้งแต่อายุยี่สิบ นะครับจนถึงยี่สิบจนถึงประมาณช่วงอายุหกสิบหรือหกสิบห้าเท่านั้นเอง นะแต่เราต้องใช้เงินจนถึงทั้งชีวิตเลยดังนั้นเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะมากไปกว่าที่คนรู้อาจจะมีคนพูดว่าเออ ทั้งเงินอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของคุณแต่จริงๆแล้วเนี่ยแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราต้องใช้เงินนะดังนั้นเนี่ยเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ว่ามหาลัยเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส เอ็ม บี เอ เป็นคอร์สเศรษฐศาสตร์วิชาบัญชีวิชาทางด้านการเงินอะไรก็ตามเนี่ย ก็กลับไม่สอนวิชาเรื่องนี้นะครับจะสอนวิชาบริหารธุรกิจบริหารองค์กรสอนด้านตัวเลขสอน static สอนแคลคูลัสอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งออกมาก็ไม่ได้ใช้งานแต่จริงๆเนี่ยต้องมาหาเงินกันทุกคนเนี่ยก็อยากได้เงินเพิ่มใช่ไหมคนที่มาดูไลฟ์เนี่ยก็ไม่ <laughs> อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมอันนี้เรามาเข้าเรื่องที่หนึ่งแล้วนะครับอันนี้ผมจะพูดเรื่องที่หนึ่งแล้วนะ วันนี้จะพูดเรื่องห้าข้อพูดห้าข้อแล้วเราก็จะจบกันที่ข้อที่หนึ่งเอาเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งก็คือ อ่าที่คุณบอกว่าอยากได้เงินเนี่ยหรือว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นนะครับมากไปกว่านี้เนี่ย คุณต้องมองว่าคุณเป็นประเภท want หรือประเภทประเภท need นะอันดับแรกเลย
มันต่างกันยังไงอะคะพี่บี
อ่า want want เนี่ยมันก็เป็นประเภทที่คุณมีก็ได้ หรือคุณไม่มีก็ได้อย่างเช่นอ่ะอะไรดีอ่ะ สมมติพี่ตอนตอนพี่สมัยเรียนอย่างเงี้ย พี่ก็คือพี่ชีวิตก็ลำบากนะพี่ก็ต้องทำงานไปด้วยหาเงินไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยใช่ไหมพี่ก็พี่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากคือถ้าขาเต้นเต็มห้าพี่ก็ขาเต้นครบเลยห้าเลยอ่าเรื่องเกรดอะไรเงี้ยพี่ก็เอาแค่พอผ่านอันนี้คือเพราะพี่มองเขาเป็น want
มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ใช่นี่คือประเภท want นะคราวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเอ้ยของมันต้องมีไอ้คำคำนี้มันเป็นคำพูดที่เจ๋งนะ แต่ว่ามันต้องดู <laughs> มันต้องดูเลยนะว่าของมันต้องมีเนี่ยมันคืออะไรคืออย่าลืมว่าตอนนี้กำลังเรากำลังพูดถึงเงินที่จะเอาเข้ามาในกระเป๋าคุณ ซึ่งศัตรูตัวฉกาจก็คือรายจ่าย ดังนั้นรายจ่ายเนี่ยต้องดูว่ามันเป็น Want หรือ Need เหมือนกันนะครับ แต่พอเราพูดถึงเรื่องของรายได้อย่างเดียวเนี่ยตอนผมเด็กๆนะครับ ก็เห็นผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยที่แบบบางคนอายุ หกสิบ ไปแล้ว ยังลำบากอยู่เลย หกสิบห้า ไปแล้วหนี้สินพะรุงพะรังเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาอะเราไม่อยากเป็นผู้ใหญ่แบบนั้นนะอันนี้คือข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากมีอยากจะ early retire อันนี้จะทำยังไงดี อันนี้คือสิ่งที่คิด เราก็รู้สึกว่าเอ้ย อายุเรามีแค่ช่วงอายุ ยี่สิบ จนถึงประมาณ หกสิบ หรือ หกสิบห้า ที่หาเงิน เราจะหาเงินตรงนี้ได้ยังไง แล้วหลังจากที่เรา retire ไปแล้วเนี่ย อายุ หกสิบ เนี่ย แล้วก็บวกไปอีกประมาณเอาสักเท่าไหร่เดียวเอาตายตาย <laughs> หกสิบนะหกสิบเอาตายตายสักแปดสิบแล้วกันอ่ายี่สิบปี ยี่สิบ ปีมันก็ต้องจ่าย อันนี้คือต้องการอันดับแรกเลยบทเรียนที่หนึ่งก็คือคุณมองมันเป็นเรื่อง want หรือ need คือปกติอย่างนี้ต้องอยู่ คือคนจะไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะชีวิตของเราเนี่ยจะไม่เปลี่ยนบ้านทุกเดือน คนจะไม่เปลี่ยนงานทุกเดือน คนจะไม่เปลี่ยนแฟนทุกเดือน <laughs> ใช่ไหมบางคนเปลี่ยนแฟนทุกเดือน <laughs> ชีวิตคนเราไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยๆนะฮะโดย pattern ของคนหรือ pattern ของมนุษย์เนี่ย
คนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
อ่าถูกต้อง แต่ว่าโลกใบนี้มันหมุนไวมาก เทคโนโลยีไปมี mobile มีเว็บไซต์ มีแอปพลิเคชัน มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีตลาดหุ้นแล้วมีตลาดทองไปมา มีตลาด มีเต็มไปหมดเลยคนเนี่ยปกติไม่ค่อยเปลี่ยน อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด gap จำนวนมากกว่าครับ แต่ก็คือมันจะพูดให้ฟังนะ คราวนี้จะทำยังไงที่จะมีเงินใช้ไปทั้งชีวิต อันนี้สำคัญมาก เรามาพูดเรื่องที่สอง เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่อง mindset เราต้องมาเริ่มที่ตัวเองก่อน บางคนต้องมาถามว่าเอ้ย ปีนี้จะลงทุนอะไรดี ปีนี้จะลงทุนหุ้นตัวไหนดี ปีนี้จะลงหลักทรัพย์ตัวไหนดีต้องใช้เงินเท่าไหร่ เศรษฐกิจตอนนี้กำลังในแบบ recession ใช่ไหม ตอนนี้เฟดกำลังจะพูดอะไร อย่าเพิ่งไปไกลตัวเลย เอาตัวคุณให้รอดก่อน มองว่า เฮ้ย ฉันต้องต้องมีความจำเป็นที่จะเพิ่มรายได้ ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ฉันต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ ไม่ใช่แค่ want เพราะถ้า want เนี่ยมันคือเปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้า need ขึ้นมาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันขาดเนี่ย เมื่อคนเรารู้สึกขาดเนี่ย มันจะดิ้น มันจะดิ้น มันก็จะเริ่มทำใช่ไหมเขาว่า เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่ง ฉันไม่รวย ฉันไม่มีความรู้ ฉันทำไม่ได้ ฉันขี้กลัว ฉันขี้ประหม่า ฉันไม่มั่นใจในตัวเอง คือจริงๆทุกนี้เราเปลี่ยนใหม่ เราพูดกับตัวเองใหม่ พูดใหม่ ฉันยังไม่เก่ง เปลี่ยนจากคำว่าฉันไม่เก่ง เป็นคำว่าฉันยังไม่เก่ง แปลว่าเราเรียนรู้ได้นะครับ หลายๆคนที่เรียนจบในมหาลัยแล้ว จบแล้วไม่เรียนอีกเลย จบมันจบตรงนั้นเลย คือคุณก็จบอยู่ตรงนั้นด้วย จริงๆ คนเราต้องเรียนทั้งชีวิตนะครับ ต้อง unlearn relearn ตลอดชีวิต คือหลายๆอย่างที่ผมบอกว่า unlearn เนี่ยคือบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นวิชาในอดีต อย่างเช่นคุณเรียนในตำราเนี่ยมันผ่านไปสิบปีแล้วมันเป็นโลกของยุคบุกโบราณเป็นทฤษฎีที่เขาใช้มาและประสบความสำเร็จเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าโลกมันหมุนไวมากนะ เราที่ต้อง relearn ใหม่นะครับ ฉันไม่มีความมั่นใจอ้าวไม่มีความมั่นใจทำยังไงเอาเอาเป็นว่ารักษาคำพูดตัวเองให้ได้สักอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรารักษาคำพูดตัวเองให้ได้เช่นบอกว่าวันนี้ฉันจะตื่นเช้าและออกไปวิ่ง เอาไม่ต้องไกลแล้วเอาวิ่งแค่ห้านาทีพอแล้วทำได้มันจะเริ่มเกิดความมั่นใจเอาจากเรื่องง่ายๆมาก่อน แล้วค่อยๆฝึกไปยากนะครับความมั่นใจเนี่ยมันคือหนึ่งเลยเริ่มเริ่มพูดกับตัวเองและรักษาคำพูดตัวเองให้ได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและพอมันเริ่มทำไปเรื่อยๆเนี่ยให้พยายามทำในสิ่งที่ค่อยๆยากขึ้นยากขึ้นความมั่นใจเนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่คุณทำแล้วยากออกจาก safe zone ของตัวคุณเองอันนี้สำคัญมากๆเลยนะเพราะถ้าคุณอยู่ใน safe zone มันเป็นเรื่องที่ทำอยู่แล้วทุกวันนะผมเดินไปชงกาแฟผมก็รู้สึกว่าว่ามันเกิดความมั่นใจในชีวิตของผมนะอ่าจะทำสิ่งยากขึ้น แล้วก็มีเคล็ดลับนี่เมื่อกี้มีนี่มีภาพน้องลิซ่า นะครับคุณหา motivation ได้ บางทีเฮ้ยรู้สึกว่า mindset ฉันไม่ดี ทำยังไงดีอ่าไอดอลเลย นะผมอยากผมอยากเต้นเก่งเหมือนน้องลิซ่า ผมอยาก ผมอยากรวยเหมือนคนนั้น ผมอยากนิสัยดีเหมือนคนนั้น ผมอยากอ่าทำบุญเหมือนคนนั้น ผมอยากใจดีเหมือนคนนั้นผมอยากจะ เก่งเล่นกีฬาเก่งเหมือนคนนั้นเราหา motivation แล้วพยายามทำตามอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนี่คือนี่คือวิธีง่ายๆในการเปลี่ยน motivation ตัวเองเปลี่ยน mindset ตัวเอง นะครับหรือมีอันนึงที่ผมเรียกว่า reverse engineering คำว่า reverse engineering คือเรียนรู้จากเขา เลียนแบบเขา แล้วก็เพิ่มต่อยอดเข้าไป นี่เขาเรียก reverse engineering มันเหมือนกับสมมติว่าเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมคนนี้เล่นฟุตบอลเก่งจัง เขาใช้ชีวิตยังไงล่ะ เขาตื่นกี่โมงเขากินอะไรเขาไปซ้อมกี่โมงซ้อมกี่โมงถึงกี่โมง เขามีทักษะอะไรพิเศษไหม อ่ะคนนี้มีเงินเขาทำยังไงเขาคิดยังไง เขาใช้ชีวิตยังไงเราก็เรียนรู้จากเขาได้อันนี้คือบทเรียนที่สอง สามก็คือการวางแผนผมว่าคนวิชา planning เนี่ยมันก็เป็นวิชาพื้นฐานที่คุณอาจจะเจอได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย planning มันเหมือนดาวสองทาง สมมติว่าผมจะเดินเรือเนี่ยสมัยก่อนย้อนนานกลับไปเนี่ยเขาก็จะมีดาวเหนือเป็นดาวสอง planning ก็เหมือนกันแต่ว่าหลักการ planning ที่สอนในมหาลัยผิด ทั้งหมดเลย <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่ามันผิดยังไง <laughs> ได้ได้บอกว่าผิดยังไงคือปกติคนเราเนี่ยเขาจะบอกให้เดินทีละ step step by step คำนี้เคยได้ยินไหมเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
เออแผนปีนี้แผนปีหน้าแผนสิบปีข้างหน้าอันนี้คือสิ่งที่เขาวางแผนมาให้หรือเขาสอนกันมาแต่จริงๆมันผิด ถามว่ามันผิดยังไงดูจากไอ้ภาพเนี่ยที่ผู้ชายกำลังก้มมองที่ step ที่หนึ่งเนี่ยมองดูจากภาพก็รู้แล้วว่ามันวางแผนชีวิตผิด สิ่งที่ถูกต้องก็คือคุณต้องมองตัวคุณไปเลย จึงถึงวันที่คุณเกษียณชีวิตนี้คุณเกิดมาคุณอยากมีอะไร คุณอยากมีอะไรคุณจะมีอย่างนั้นได้คุณบอกกับตัวเองอย่างนั้น mindset ของคุณจะบอกอย่างนั้น ตอนผมเด็กๆเมื่อกี้ผมพูดให้ฟัง ผมเจอผู้ใหญ่ที่อายุหกสิบวิคนนี้ยังลำบากอยู่เลยอายุหกสิบห้ายังปียังเอ่อยังแบบว่าต้องสะพายกระเป๋ารถเมล์เดินไปไปทำงานอยู่เลย อายุเจ็ดสิบแล้วยังมีหนี้สินเต็มเลยแล้วก็พร้อมที่จะเอ่อเขาเรียกโยนหนี้สินตรงนั้นโยนให้ลูกหลาน <laughs> แล้วว่าหนี้สินมันเป็นหนี้นะไอ้นี่อะไรหนี้สินมันเป็นมันเป็นมรดกใช่ไหมอ่ารู้สึกเฮ้ยเราไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นเลยทำยังไงดีนะครับคือผมรู้สึกว่าคือผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากมีเงินเกษียณนะมันมีเงินเกษียณแล้วมีมีอายุละผมอายุเกษียณสักหกสิบเอาเป็นว่าตัวเลขเล่นๆแล้วกันนะตัวเลขเล่นๆสมมติว่าพี่พี่อยากมีเงินใช้เดือนละสักห้าพันปอนด์เยอะไปไหมมีเงินเก็บเท่าไหร่ถึงจะพอหลังจากเกษียณเคยคิดคำคำนี้ไหมผมก็บอกว่าผมเนี่ยต้องใช้เดือนละห้าพันเห็นไหมคูณเข้าไปสิสิบสองเดือนถ้าบอกว่าผมเนี่ยต้องมีเงินเก็บเนี่ยหกหมื่นปอนด์นะ แล้วก็คูณไปสามสิบปีเอาเป็นว่าผมตายเก้าสิบแล้วกัน แปลว่าผมต้องมีเงินเก็บ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์ขอคำนวณหน่อยสิเป็นเงินเท่าไหร่มีเงินเก็บประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ดล้านบาทนั่นอยู่คุณมีเงินเก็บตรงนั้นหรือยังอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องคิดนะครับให้มองจาก picture ใหญ่ก่อนให้มองไปที่จุดสูงสุดของชีวิตก่อนผมคิดว่าผมต้องมีเงินเก็บ คือมีเงินเก็บหลังเกษียณเนี่ยหลังจากผมหาเงินไม่ได้แล้วผมก็มีเงินเก็บใช้เนี่ยจนวันตายเนี่ย หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์หรือประมาณตีไปสักประมาณแปดสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ผมอยากจะมี passive income เข้ามาเรื่อยๆแล้วพอใช้อยู่ใช้กินอะไรเงี้ยอันนี้คือคือแนวความคิดง่ายๆของการวางแผนนะแต่นั้นการวางแผนที่ดีมันคือคุณต้องมองที่จุดสุดเลย นะและก็คิดว่าเอ้ยถ้าฉันจะไปตรงจุดนั้นในหนึ่งปีฉันต้องทำอะไร ย่อลงมาทีละนิด และหนึ่งเดือนฉันต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งสัปดาห์ฉันต้องทำอะไรบ้างหนึ่งวันฉันต้องทำอะไรบ้าง มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมี motivation คุณมีการวางแผนที่ชัดเจนที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยอยากจะเป็นสิ่งสิ่งนั้น แต่เมื่อคุณเดินไปที่สิ่งสิ่งนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมากมาย อย่างผมเนี่ยผมเป็น ซี อี โอ ของ เอ บี เอ บี Plus เอ บี Money ใช่ไหมฮะผมเป็นผู้ก่อตั้ง ว่าโดนมาหมดทุกทุกดอกเลยนะโดนมาโดนจดหมายศาล โดนตำรวจ โดน จดหมายจากกระทรวงการคลัง โดนให้ฉีดมาสีโดนมาทุกดอกโดนมาหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้แบบว่ามี passion หรือไม่ได้มี goal ที่ strong มากพอ ป่านนี้ผมไปทำอาชีพอื่นแล้วล่ะเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สี่ อันนี้เรื่องที่สี่ตีอยู่ตรงนี้ เวลาของเราไม่เท่ากันคุณรู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆนะต้องอยู่ ห่างกันแค่นาทีเดียวหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง เขาระหว่างคนที่ successful in your life successful ไม่เขาจะเป็น famous ด้วยซ้ำ หรือคนที่ไม่เนี่ยเขาต่างกันแค่นาทีเดียวนะครับ ถามว่าทำไม สมมุติว่า อ่า คือเริ่มมาเนี่ย คนสองคนนะสองคนนี้ดูเขาวิ่งเหมือนกันเลยเนาะ คนสองคนวิ่งเหมือนกัน สองคนนี้เป็นคนจนเหมือนกัน เขาเริ่มสตาร์ทพร้อมกัน เขาเรียนพร้อมกัน เขาทำงานพร้อมกัน มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แล้วต่างกันแค่หนึ่งนาทีของความสำเร็จ คุณเลือก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณไปทำอะไรอืม ดูซีรีส์ ดู Netflix ไปช้อปปิ้งไอคอนสยาม ไปเดินพารากอน ไปเดินอะไรใช่ไหม คุณใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอยสนุกสนานไปเฮฮากับเพื่อน ไปเที่ยวผับเที่ยวเธค เปิดเว็บดูช้อปปิ้งใช่ไหม เออ แต่คนหนึ่งก็อาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้ เรียนรู้สิ่งใหม่ อาจจะฟังคลิปฟังอาจารย์ ไปพูดคุยกับผู้ที่ ผู้ที่รู้ ผู้ที่ ผู้ที่ อ่า เก่ง ผู้ที่ชำนาญใน ในสายอาชีพ ในสิ่งที่เขาสนใจนะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ดังนั้นเนี่ย แค่หนึ่งนาทีต้องอยู่ สมมติว่าพี่ใช้เวลาดูคลิปอะไรสักอย่างหนึ่ง คนนี้พูด เอ้ย คนนี้นักวิชาการคนนี้พูด เอ๊ะ หรือว่าพี่อาจจะใช้เวลาหนึ่งนาทีในการอ่านหนังสือแค่หนึ่งหน้า หนึ่งหน้าเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะ หนึ่งปีเนี่ย พี่อ่านไปได้แล้วสามร้อยหกสิบห้าหน้า สิบปีพี่อ่านหนังสือได้สิบเล่ม ดังนั้นเนี่ย คนที่ดูซีรีส์สิบปีกับคนที่อ่านหนังสือมาสิบเล่มเนี่ย พี่ว่าชีวิตเปลี่ยนไปแน่นอน แตกต่างกัน อันนี้พี่มีสมการง่ายๆนะครับ ให้ดู น้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลนะครับ คุณทำแค่หนึ่งนาที ค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแค่หนึ่งนาที ไม่ต้องนาน ไม่ต้องเยอะ คุณไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนตัวเอง ฟังคลิป ฟังคลิปที่ผมสอน อุ้ย อุ้ย วันนี้คุณบีพูดอะไรดูดูน่าสนใจจังเลย แล้วเปลี่ยนชีวิตไปเลยชัดเจน ไม่ต้องนะครับ คุณเปลี่ยนตัวแค่นาทีเดียว ค่อยๆเปลี่ยน อย่างมาเปลี่ยนผมอยากจะมีสุขภาพดีขึ้นก็ไปเปลี่ยนเป็นเดิน ออกไปเดิน ออกไปวิ่ง หนึ่งนาที แล้วพอคุณชอบผมค่อยๆเพิ่มสองนาที หนึ่งปีเนี่ยคุณจะได้อะไรเปลี่ยนแปลงมากมายในชีวิต อันนี้ก็เหมือนกันนะ เริ่มจะเปลี่ยนจาก mindset มีการวางแผน แล้วก็เปลี่ยนตรงจุดนี้นะครับ น้อยคูณนานเท่ากับมหาศาล อันนี้เป็น เป็นกติกาง่ายๆนะครับ ก็มีสิ่งหนึ่งก็คือข้อสุดท้ายละ เรื่องของกฎค่าเฉลี่ยที่เปลี่ยนไป นะครับ ถ้าหากคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีรายได้ที่สูงขึ้น อยากมีความสำเร็จ อยากมีรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตที่ฉันมีอยู่ตอนเนี้ย ฉันไม่พอนะ ฉันอยากมีมากกว่านี้นะ ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าเป้าหมายชีวิตอีกหกสิบปีข้างหน้าฉัน ฉันจะต้องอยู่ไปแล้วหาเงินไม่ได้แล้ว แล้วก็ต้องอยู่ไปอีกกี่ปี แล้วต้องเกษียณแล้วต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ฉันเริ่มรู้สึกเห็นภาพตัวเองแล้วนะ คือจริงๆเนี่ย มันมีกฎกฎหนึ่งเรียกว่ากฎค่าเฉลี่ยที่เปลี่ยนไปนะครับ กฎกฎนี้เป็นเรื่อง เอ่อ เรา มนุษย์เราเนี่ย จะเป็นค่าเฉลี่ยกับสิ่งที่เราเสพ เรียกคำนี้ดีกว่านะ อย่างเช่น สมมติถ้าผมอยู่ในกลุ่มโจร อ่า อยู่ในกลุ่มโจร <laughs> แต่เพื่อนที่มีหมดเลยห้าคนแม่งมาหาโจรทั้งคนเลยห้าคน สุดท้าย
พี่ก็จะเป็นโจร
สุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องไปปล้นแบบพวกมันสักวันในวันหนึ่งแน่นอนที่สุดนะครับ อันนี้พูดถึงเพื่อน รวมถึง สิ่งที่คุณทำก็เหมือนกัน คุณอยู่ในแวดวงไหนล่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังไปออกกำลังกายเหรอ หรือคุณกำลัง ดู learning something new คุณกำลังทดสอบคุณกำลังมีการออกจาก safe zone ทีละก้าวทีละก้าวทำสิ่งใหม่เพราะถ้าคุณอยู่ในอยู่ใน safe zone ตื่นมาตอนเช้าแปรงฟันอาจจะกินกาแฟออกไปทำงานใช่ไหมแล้วก็ขยันอดทนซื่อสัตย์แล้วก็ทำงานกลับบ้านชีวิตคุณผ่านไปสามสิบปีเหมือนเดิมเป๊ะเพราะว่าคุณคือค่าเฉลี่ยคุณเป็นคือเป็น average people นะฮะแต่ถ้าคุณอยากจะเป็น great เป็น something new คุณต้อง sacrifice คุณต้องเสียสละในสิ่งที่คุณมีมากไปกว่าเดิมไม่ต้องเยอะหนึ่งนาที เปลี่ยนและเพิ่มเป็นห้านาทีเพิ่มเป็นสิบนาทีแล้ววันเวลาผ่านไปน้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลที่ผมให้สุไปตะกี้เนาะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนอันนี้เป็นบทเรียนง่ายๆที่หนึ่งไม่ต้องถามผมว่าเออลงทุนอะไรดีปีนี้ปีนี้จะหาเงินได้เท่าไหร่ตลาดหุ้นดีไหมที่เฟดมันพูดอย่างนี้แล้วทำยังไงแล้วแล้วเอ่อคริปโตเมื่อไหร่จะฟื้นไม่ต้องถามผมเอาบทเรียนที่หนึ่งก่อนเริ่มที่ตัวคุณเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้คนที่อยู่ในห้องเรียนผมเนี่ยก็จะมีความรู้แตกต่างกันประกอบอาชีพหลากหลายกันไปนะครับแล้วก็มีความต้องการแตกต่างกันไปนะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จบแล้วล่ะสำหรับบทเรียนที่หนึ่งของผมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมบีนะครับก็ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันมาจากเขาเรียกว่าอะไรตกตะกอนจากประสบการณ์ที่ผมทำงานมันอาจจะไม่ใช่ทฤษฎีหรือแนวความคิดที่ดีที่สุดมีแค่คำว่าดีกว่าเดิมคุณวันนี้คุณพรุ่งนี้คุณอีกสิบปีข้างหน้าดีกว่าเดิมไหมอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับก็วันนี้ผมปาลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ